คุณเคยได้ยินชื่อของอัลเฟรดโนเบลมาก่อนหรือไม่ ใช่แล้ว อัลเฟรดโนเบล คือผู้ที่ทำให้เกิดรางวัลโนเบล การมอบรางวัลให้กับผู้สร้างคุณงามความดีต่อสาธารณะมายาวนานกว่าศตวรรษ แต่รู้หรือไม่ว่า เขายังเป็นผู้คิดค้นระเบิดอย่าง dynamite หนึ่งในระเบิดที่ใช้กันแพร่หลายที่สุดในโลก
พร้อมเหลา
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม อัลเฟรดโนเบลถือกำเนิดขึ้นในสหภาพสวีเดนนอร์เวย์ เขาเป็นลูกชายของอิมมานูเอลโนเบลและแอนเดรียสโนเบล อิมมานูเอลเป็นทั้งวิศวกร นักประดิษฐ์ และสถาปนิก เขามีโรงงานอุตสาหกรรมเป็นของตัวเอง และเป็นผู้คิดค้นเครื่องกลึงโรตารี่สำหรับทำไม้อัดอีกด้วย อัลเฟรดเป็นเด็กที่ไม่ค่อยแข็งแรง และบ้านของเขาก็มีฐานะยากจน เขามีพี่น้องถึงแปดคน แต่มีเพียงเขาและพี่น้องอีกสามคนเท่านั้นที่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ นั่นคือโรเบิร์ต ลัดวิก และเอมิลออสการ์ ทุกคนนั้นมีความสามารถในด้านวิศวกรรมและอุตสาหกรรม อัลเฟรดสนใจในวิศวกรรมศาสตร์มาก โดยเฉพาะเรื่องของระเบิด และฉายแววความเป็นอัจฉริยะมาตั้งแต่เด็ก จึงได้รับการสนับสนุนให้ได้เรียนรู้กับผู้มีชื่อเสียงหลายคน และได้นำความรู้นั้นกลับมาใช้ที่บริษัทของครอบครัว พ่อและลูกๆทั้งสี่คนมักใช้เวลาด้วยกันในโรงงานเป็นเวลานาน โดยเฉพาะการร่วมกันหาวิธีพัฒนาการใช้งาน Nitroglycerine สารตั้งต้นระเบิดที่รุนแรงกว่าดินปืนหลายเท่า ที่แม้จะถูกค้นพบและใช้งานมาเป็นระยะแล้ว แต่มีปัญหาคือมันควบคุมได้ยาก และเกิดอันตรายได้ง่าย บริษัทครอบครัวของโนเบลนั้น เป็นหนึ่งในแหล่งผลิตอาวุธสนับสนุนสงครามไครเมีย อิมมานูเอลมีผลงานการปรับปรุงทุ่นระเบิดใต้น้ำที่มีประสิทธิภาพสูง จนได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่หนึ่งแห่งรัสเซีย ทว่าหลังสงครามจบลง รวมถึงการสวรรคตของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่หนึ่ง ทำให้พวกเขาปรับตัวเข้ากับเศรษฐกิจไม่ได้ และต้องยื่นล้มละลาย ก่อนที่ลูกชายคนรองลัดวิกจะได้รับช่วงต่อจากพ่อ และพัฒนาธุรกิจให้ดีขึ้นมาก อัลเฟรดไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนอย่างเป็นทางการ แต่เขาได้พบและเรียนรู้กับผู้มีชื่อเสียงหลายคน และได้พัฒนาความรู้ขึ้นเป็นอย่างมาก ตลอดชีวิตของเขา เขาคิดค้นและจดสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ต่างๆไปถึง สามร้อยห้าสิบห้า รายการ หนึ่งในการประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดมาจากความสนใจในวัตถุระเบิด ซึ่งเขาใช้เวลาตลอดหลายปี เพื่อหาทางควบคุมใช้งาน Nitroglycerine ให้ปลอดภัยที่สุด กระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เกิดอุบัติเหตุในโรงงาน เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ห้า ราย หนึ่งในนั้นก็คือเอมิล ออสการ์ โนเบล น้องชายของอัลเฟรด นั่นเองทำให้เขาทุ่มเทพัฒนาวิธีใช้งานสารตั้งต้นวัตถุระเบิดนี้มากยิ่งขึ้น อาจเพราะหากเขาทิ้งโครงการนี้ไป เท่ากับว่าการเสียชีวิตของน้องชายจะเป็นเรื่องสูญเปล่า และในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เขาจึงคิดค้นวิธีที่ควบคุมมันได้ในที่สุด และตั้งชื่อสิ่งประดิษฐ์นี้ว่า dynamite อย่างที่กล่าวไปว่า Nitroglycerine นั้นเป็นสารตั้งต้นวัตถุระเบิดที่มีอานุภาพสูง แต่ปัญหาคือมันอันตรายเกินกว่าจะใช้งานได้ อัลเฟรดแก้ปัญหานี้โดยการเคลือบมันด้วยดินเบา ที่ปัจจุบันมักใช้ในการทำทรายแมว เมื่อเคลือบแล้ว มันจึงไม่ระเบิดได้ง่ายๆ ตามด้วยการประกอบเข้ากับหัวและไส้จุดระเบิด เมื่อไส้ถูกจุดไฟจนไปถึงหัวจุดระเบิด จะส่งผลให้เกิดการระเบิดและกระทบไปที่ Nitroglycerine อีกที หลังจากนั้น เขายังได้พัฒนาระเบิดที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่าง Gelignite ในช่วงแรก dynamite นั้นใช้มากในอุตสาหกรรมต่างๆ ตั้งแต่ขุดเหมืองไปจนถึงการขุดอุโมงค์และสร้างถนน แต่ด้วยอานุภาพที่ร้ายแรงทำให้มันยังถูกนำไปใช้ในอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอีกด้วย ถึงแม้อัลเฟรดจะไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนสงคราม แต่ dynamite และ Gelignite ก็กลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญที่ส่งผลให้เขาเป็นมหาเศรษฐีด้วยลูกค้าจากทั่วโลก มุมมองต่อสงครามของเขานั้นแตกต่างจากคนอื่นๆ โดยเขาเชื่อว่าฝ่ายต่างๆจะเกรงกลัวสงครามเมื่อได้เห็นความสูญเสียจากอาวุธอันร้ายแรงของเขา แน่นอนว่าโลกความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้น โดยเฉพาะการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งอัลเฟรดไม่มีโอกาสได้เห็น ความขัดแย้งต่างๆที่ก่อให้เกิดสงครามนั้นมีหลากหลายมุมมอง และซับซ้อนเกินกว่าจะจบลงได้ง่ายๆ เขายังเชื่อว่าการที่สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมต่างๆจะถูกนำไปใช้อย่างผิดวิธี เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และไม่ใช่ความรับผิดชอบของผู้คิดค้นมัน แม้เขาจะไม่ได้สนับสนุนสงคราม แต่ก็ไม่เคยแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาต่อต้านมัน เขายังคงได้รับผลประโยชน์มหาศาลจากสงครามจนกลายเป็นมหาเศรษฐี กระทั่งเขาได้พบกับเบอร์ธาวอนสตัตเนอร์ เบอร์ธาทำงานเป็นเลขาของเขา และอยู่กับเขาจนถึงช่วงบั้นปลายชีวิต เธอยังเป็นนักเขียนผู้ต่อต้านสงครามและฝักใฝ่สันติภาพ ทั้งสองมักโต้เถียงถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับสงครามและสันติ และนี่น่าจะทำให้มุมมองต่างๆของอัลเฟรดค่อยๆเปลี่ยนไป จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด พี่ชายของเขาลัดวิกโนเบลได้เสียชีวิต ซึ่งโดยความผิดพลาดบางประการ หนังสือพิมพ์หลายๆฉบับกลับเข้าใจว่า นี่เป็นการเสียชีวิตของอัลเฟรด กับพาดหัวที่ว่า พ่อค้าแห่งความตายสิ้นใจแล้ว ข้างในเนื้อหายังเขียนเพิ่มเติมด้วยว่า ดอกเตอร์อัลเฟรด โนเบล ผู้ซึ่งร่ำรวยจากการค้นพบวิธีฆ่าคนได้เร็วกว่า และมากกว่าที่เคยมีมา ได้เสียชีวิตลงเมื่อวานนี้ นั่นทำให้เขารู้สึกได้ว่า แม้เขาจะประสบความสำเร็จมามากมาย หรือความตั้งใจที่จะทำให้ระเบิดนั้นปลอดภัยมากขึ้น แต่หากเขาสิ้นลมไปจริงๆ คำพูดเหล่านี้ต่างหาก ที่จะกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนจดจำเขา ชีวิตส่วนตัวของอัลเฟรดนั้นเป็นคนที่ซับซ้อน และค่อนข้างเก็บตัว แม้จะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จ แต่เขาก็ไม่ได้แต่งงานมีครอบครัว และทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ไปกับการพัฒนาวิจัยต่างๆคนเดียว เขาเป็นผู้รักสันติ สุภาพ เป็นผู้ฟังที่ดีและมีไหวพริบ เขายังเคยแต่งบทละครที่ชื่อเนเมซิสด้วย แต่เขาก็เป็นผู้ที่ร่ำรวยจากอาวุธสงคราม และเคยไม่เห็นด้วยกับประชาธิปไตย หรือสิทธิเลือกตั้งของผู้หญิง เขายังมองโลกในแง่ดีเป็นอย่างมาก ดังเช่นที่เขามองว่า dynamite จะช่วยหยุดสงครามได้ จึงเชื่อว่าการที่เขาถูกเรียกว่าเป็นพ่อค้าแห่งความตายนั้น กระทบจิตใจเขาอย่างมาก เขาจึงเขียนพินัยกรรมโดยมอบ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินทั้งหมด มอบให้เป็นเงินทุนก่อตั้งรางวัลโนเบล คิดเป็นเงินกว่า สามสิบเอ็ด ล้านครูนาสวีเดนณตอนนั้น ซึ่งณปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสอง มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท เดิมทีรางวัลนี้มี ห้า สาขา คือเคมี การแพทย์ วรรณกรรม ฟิสิกส์ และสันติภาพ และเพิ่มเอาสาขาเศรษฐศาสตร์ในภายหลัง ผู้ชนะจะได้รับใบประกาศนียบัตร เหรียญรางวัล และเงินรางวัล สิบ ล้านครูนาสวีเดน ซึ่งจะแบ่งเท่าๆกันหากมีผู้ชนะหลายคน รางวัลนี้กลายเป็นรางวัลทรงเกียรติที่สุดในโลก สำหรับผู้ที่สร้างคุณประโยชน์แก่มนุษยชาติ สนับสนุนและให้ความสำคัญกับผู้ที่มุ่งมั่นพัฒนาสังคมโลกให้ดีขึ้น ในพินัยกรรมของเขา แม้จะขัดต่อสถานการณ์บ้านเมืองความขัดแย้งของประเทศต่างๆในสมัยนั้นมาก แต่เขาก็ตั้งใจให้รางวัลโนเบล ไม่ใช่แค่การมอบในสวีเดนเท่านั้น แต่เป็นรางวัลที่มอบให้กับนานาชาติ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อทุกคน โดยไม่เลือกว่าเป็นฝั่งใด แสดงออกชัดเจนว่า เขาฝักใฝ่ในสันติแค่ไหน Alfred Nobel เสียชีวิตลงด้วยอายุ หกสิบสาม ปี ในวันที่ สิบ ธันวาคม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ที่อิตาลี เขาไม่ได้แต่งงานและไม่มีผู้สืบสกุล จึงไม่มีมรดกมอบให้กับทายาท แต่เขากลับได้มอบมรดกที่สำคัญยิ่งให้กับสังคมรอบด้านแทน แม้ผลงานต่างๆตลอดชีวิตของเขาจะเกิดข้อถกเถียงถึงความถูกผิดในเจตนา แต่รางวัลโนเบล ก็เป็นราวกับคำขอโทษ และการแสดงเจตจำนงตั้งใจที่จะสร้างแรงผลักดันให้สังคมได้พบกับสันติ และนี่ คือเรื่องราวของผู้เป็นทั้งพ่อค้าแห่งความตาย ก่อนจะกลายเป็นผู้ก่อตั้งหนึ่งในการมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ และทรงเกียรติที่สุดของมนุษยชาติ อัลเฟรด โนเบล